สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาเด็กๆได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เล่นน้ำแม่น้ำโขงนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น บริเวณ หาดอำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคายเรียกว่าหาดบ้านปากโสมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชายหาดนะครับที่ ขึ้นกลางแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้ผมที่ยืนอยู่ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหาดที่เกิดขึ้นเองเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นเมื่อน้ำลดนะครับก็จะเกิดสันดอนที่เป็นทรายนั่นเองครับตัวนี้ เป็น สันทรายนะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณตรงกลางเลยนะครับผมตรงกลางของแม่น้ำโขงเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับก็จะเห็นบริเวณนี้ เป็นน้ำที่ไหลเชี่ยวเลยทีเดียวแต่ตอนนี้น้ำลดลงเยอะมากแล้วนะครับก็จะเกิดบริเวณชายหาด นะครับอยู่ที่ กลางใจกลางของแม่น้ำโขงเลยนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับฝั่งด้านหน้าที่กำลังถ่ายไปตรงนี้ก็คือเป็นฝั่งสปป.ลาวนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศสนุกสนานน้ำใสไหลเย็นเลยทีเดียวนะครับ กับตัวนี้นะครับเวลาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับมีแดดร่มลมตกกันแล้วนะครับ ก็เลยพาเด็กๆได้มาชมบรรยากาศครับ กับหาดบ้านปากโสม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับบรรยากาศก็จะมี ร้านขายของนะครับจะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มนะครับ ได้มาปักหลักเพื่อให้บริการในการขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ท่านที่มาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงนี้นะครับก็จะมานั่งแช่น้ำนะครับมีเก้าอี้มีโต๊ะ ตั้งอยู่ในน้ำเลยนะครับน้ำก็ไหล นะครับลงไปด้านล่างนะครับซึ่งน้ำนี่ครับใสมากแล้วก็เย็นมากนะครับตอนนี้ถ้า ดูที่อุณหภูมินะครับผมก็ เป็นอุณหภูมิเกือบถึงสามสิบห้าองศาเลยทีเดียวนะครับแต่บริเวณน้ำเนี่ยเย็นมากครับ หลายๆคนที่ลงไปเนี่ยบอกอู้ทำไมน้ำเย็นจังเลยนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยร้อนมากนะครับแต่น้ำเนี่ย เย็นมากๆเลยนะครับ ก็ทำให้หลายๆท่านนะครับได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะครับเพราะน้ำเย็นแล้วก็ใสมากเลยนะครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับก็ แจ้งว่าปรากฏการณ์แบบนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้น ตรงนี้บ่อยๆนะครับเพราะการที่มีน้ำแห้งแล้วก็มีสันทรายขึ้นมาจะเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแล้วแต่ที่ไหนนะครับจะเกิดขึ้น นะครับจะย้ายไปเรื่อยนะครับปีนี้ อาจจะเกิดตรงนี้นะครับแต่ว่าปีหน้าก็จะไม่มีนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแล้วแต่ธรรมชาติกำหนดนั่นเองครับเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับนี่เรียกว่าเป็นสันทรายที่เกิดขึ้นใจกลางแม่น้ำโขงนะครับแบบบังเอิญนะครับเราก็เลยเรียกว่า หาดบ้านปากโสมนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องดื่มและอาหารที่มาบริการกันตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลูกชิ้นส้มตำนะครับหรือจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ นมเย็นหรือว่ากาแฟนะครับหรือว่าชาไข่มุกแบบนี้นะครับก็มีบริการให้นะครับ และตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นชายหาดที่ ต่ำที่สุดนะครับ เรียกได้ว่า ระดับเรียบเท่ากับระดับน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ถือว่าสามารถที่จะลงไป ดูได้นะครับว่าน้ำนี่ใสแล้วก็เย็นขนาดไหนนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณตรงใจกลางของแม่น้ำโขงเลยนะครับ เนี่ยอยู่ตัวนี้อยู่ตรงกลางเลยครับนี่ซูมให้ดูนะครับ เราอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับ ในเวลาที่น้ำหลากนะครับ เรียกว่าน้ำไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับตัวนี้คืออยู่ตรงกลางเลยนะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับก็ มีหลายๆคนที่มานั่ง กินขนมจิบกาแฟนะครับหรือเล่นน้ำกันเย็นสบายใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ไม่ควรพลาดนะครับกับสงกรานต์ในปีนี้นะครับ แล้วตัวนี้ครับก็ลงมาในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าน้ำใสจริงหรือไม่นะครับ ตัวนี้ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับก็แพนให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่คืออยู่ตรงกลางใจกลางของแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวโอกาสแบบนี้หาได้ยากนะครับได้มายืนอยู่ตรงใจกลางของแม่น้ำโขงที่ถือว่าลึกมากนะครับ กิจกรรมที่เล่นกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เตะฟุตบอลนะครับ หรือแชร์บอลนะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟด้วยนะครับ เรียกว่ากระดานเซิร์ฟนะครับ ก็มีเอามาเล่นกันนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็มีรักษาความปลอดภัยนะครับ ได้บริการกันด้วย แล้วก็มีห่วงยางนะครับ บริการกันด้วยนะครับ อาหารการกินเครื่องดื่มครบนะครับ ถ้ามาที่นี่เรียกว่า บุตรหลานของท่านก็คงจะสนุกสนานกันเลยทีเดียว นี่ครับ โอ้โห น้ำใสมากนะครับ ลงมานี่รู้สึกว่าเย็นมากๆเลยนะครับ ทำให้คลายร้อนกันเลยทีเดียว บริเวณน้ำนะครับ ส่องให้ดูเห็นพื้นทรายนะครับ ใสบริสุทธิ์ นะครับ ไม่ขุ่นนะครับ ปกติที่เราเห็นจะเป็นแม่น้ำโขงนี่ขุ่นเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ หรือเรียกว่าสีโอวัลตินนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้น้ำใสมากแล้วก็เย็นมากเลยครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศด้านบนนี่ครับ ถึงเกือบ สามสิบห้า องศา สามสิบหก องศาครับ แต่น้ำนี่เย็นเฉียบเลยนะครับ แล้วก็มีบริการเรือด้วยนะครับ ใครต้องการจะ ขี่เรือนะครับแล้วก็รถ เอ ที วี ก็มีบริการนะครับ เรียกได้ว่าน่ามาพักผ่อนหย่อนใจกัน กับครอบครัวนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาที่จะ พักผ่อนหย่อนใจกับน้ำใสไหลเย็นแบบนี้ ครับก็เชิญได้นะครับ ที่อำเภอสังคม Banparksom นะครับ และนี่ก็บริการห่วงยางนะครับ ให้ท่านได้ ใช้บริการห่วงยางนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ เรียกได้ว่าไม่แพงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการกันได้ เด็กๆก็เล่นน้ำลอยน้ำนะครับ ก็ไม่ลึกมากนะครับ บริเวณ ทรายเนี่ยจะไม่ลึกมากนะครับ เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็น้ำก็จะไม่ไหลแรงมากนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องของ การจมน้ำนะครับ เพราะน้ำเนี่ยไหลค่อยแล้วก็ไม่ลึกมากนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ เรียกได้ว่าทำเจดีย์ทราย หรือว่า เล่นทรายกันไปเรื่อยนะครับ เพราะตัวนี้เย็นสบายนะครับ ทรายก็เย็นมากนะครับ
นี่ไงทำเสร็จแล้ว
ก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นตามอัธยาศัย
มดอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้มดอยู่ไหนฮะ
สำหรับท่านที่ต้องการที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ ก็ มาได้นะครับที่บริเวณถนนริมโขงนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ เรียกได้ว่า Banparksom นะครับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นชายหาดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีนะครับ ทางลงมาก็จะลงจากโรงแรมนะครับ ลงมาจากโรงแรม ก็ลงมาที่นี่ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าบริการในการเข้าชมนะครับ มาได้เลยนะครับ
ฝากด้วย
มานี่มานี่มามายืนตรงนี้กับมอสเร็วพี่ ไอพี่ มายืนตรงนี้กับมอส โอ้ยฟังมายืนตรงนี้กับมอสนี่นี่มายืนให้ถ่ายรูปก่อนเร็ว
ในขณะที่เด็กๆเล่นอยู่นะครับ ก็มาดูอาหารการกินกันบ้างนะครับ ตามร้านค้าที่บริการกันอยู่นะครับ ก็จะมี ร้านยำนะครับ หรือจะเป็นส้มตำนะครับ ร้านขายลูกชิ้นทอดไก่ทอดนะครับ หรือจะเป็น ในเรื่องของเครื่องดื่มน้ำดื่มอันนี้ก็มีบริการนะครับ ทอดลูกชิ้น ปีกไก่นะครับ แล้วก็ส้มตำจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับ
เออไปสิเอาห่วงยางน้องไปเร็วๆ
ครับเรียบร้อยครับ
ไปไปหนึ่งไม่งั้นจะไปเยี่ยวแล้วนะ
หลังจากเล่นน้ำที่บริเวณหาดอำเภอปากโสมนะครับ ขอไปครับเป็นบ้านปากโสมนะครับอำเภอสังคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาเด็กๆมาที่ โรงแรมสังคมริเวอร์วิวนะครับ ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ ระบบเกลือนะครับ ก็มาเล่นกันแบบสะอาดสะอาดนะครับ ล้างตัวไปด้วยนะครับ หรือว่าเด็กๆก็ เล่นกันได้นะครับ เพราะตัวนี้ก็สูงประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ถือว่าไม่ลึกมากนะครับ เด็กๆก็สามารถเล่นได้ ทางโรงแรมก็มีบริการ เกี่ยวกับตัว ชูชีพด้วยนะครับผมก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ มีชูชีพบริการกันด้วยนะครับ ห้องพักก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ ห้องที่เป็นเตียงคู่ก็พันต้นๆนะครับ แล้วก็ห้องก็ถือว่าราคาถูกนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ
เฮ้ยหมอพาไป จับมือ จับมือ จับมือไม่ไป
สระว่ายน้ำก็จะมีระบบเรือแล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับทำให้เด็กๆเนี่ยชื่นชอบและก็สนุกสนานกันมากนะครับ
มันจะเล่นอันนั้นมันจะเล่นอันนั้น หนูยังไม่ถึง
สลับสีเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ หลังจากที่ เล่นน้ำจาก
ตอนนั้นไอ้ดีแค่ตรงนั้นยังไม่ถึงเลย
หาดปากโสมมาแล้วนะครับก็มาเล่นที่ บริเวณสระว่ายน้ำที่บริการของทางโรงแรมนะครับอ้าวช่วงนี้เป็นเช้าวันใหม่กันแล้วนะครับ ก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูโดยรอบนะครับ ของโรงแรมสังคมริเวอร์วิวนะครับ ก็ช่วงนี้เป็น บริเวณที่เราจะลงไปเล่นบริเวณ หาดบ้านปากโสมนะครับก็ลงไปนะครับ ตามชายฝั่งตรงนี้นะครับเดินลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณหาดที่เราไปมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะได้เห็นภาพวิว มุมสูงนะครับ เรียกว่าสวยงาม แล้วก็เห็นไหมครับ เรียกได้ว่าเป็นบริเวณตรงกลางของแม่น้ำโขงเลยครับเราไปอยู่ใจกลางของแม่น้ำโขงเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็น ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับปีนี้มาเกิดที่บ้านปากโสมนะครับ สามารถเดินไปที่บริเวณใจกลางของแม่น้ำโขงได้นะครับ เรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆกับบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแบบนี้นะครับ ซึ่งดูบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบนะครับก็เรียกว่าโปร่งใสสบายหายใจคล่องนะครับสดชื่นนะครับ กับบริเวณเช้าๆแบบนี้นะครับตอนเช้าหลังจากเราได้มา ชมวิวแล้วเราก็จะไปรับประทานอาหารกันนะครับ นี่ครับ ก็ห้องอาหารนะครับก็จะอยู่บริเวณ ริม
ไม่จะกินข้าวรอ
คลองนะครับริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ
อีกช้อนหนึ่ง
นี่เป็นข้าวต้ม หมูนะครับ กาแฟโอวัลตินนะครับ ไข่กระทะนะครับมีครบเลยนะครับ บริเวณโดยรอบห้องรับรองนะครับ นั่งชมวิวบริเวณแม่น้ำโขงนะครับลมพัดเย็นสบาย นะครับได้มาพักผ่อนหย่อนใจรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูเรื่อยๆนะครับนี่ก็มีการตกแต่งแบบ วินเทจนะครับ แบบสมัยยุค เก้าสิบ นะครับก็ มีการตกแต่งกันนะครับ ท่านไหนที่อยากจะมาชมอยากจะมาเที่ยวนะครับ ดูนี่แล้วก็เชิญได้นะครับ สงกรานต์นี้นะครับก็น่าจะมี ผู้ที่จะมาท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนะครับ เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับสามารถที่จะเดินลงไปได้เลยนะครับไม่ไกล นะครับแล้วก็มีอาหารการกินเครื่องดื่มบริการครบ มาดูในห้องกันบ้างครับตัวนี้ก็ บริเวณห้องครับก็มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครับตามภาพนะครับ เมื่อดูโดยรอบแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นแบบเรียบๆนะครับผมแล้วก็เป็นแบบ เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีนะครับผม พูดถึงเรื่องของความประทับใจก็ถือว่าประทับใจนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ใครอยากจะรับประทานอาหารบริเวณกลางแจ้งก็ มีบริการนะครับ ได้ชมวิวแม่น้ำโขง ไปในตัวด้วย
เฮ้ย
ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผมก็
น้องสามารถน้องสามารถไปหาโมมอส น้องสามารถไปหามอสภายในหนึ่งวินาที
มาเล่นกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะเด็กๆเนี่ยชื่นชอบในการเล่นน้ำมากๆนะครับ
หนึ่งสอง เฮ้ยอย่าขยับโอเคน้องสามารถไปตรงนู้นภายใน
ก็เอาอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านเป็นการทิ้งทวนนะครับสนุกสนานเฮฮากัน
นี่ไงถึงแล้ว
แล้วก็มาดูบริเวณรอบๆกันบ้างนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบครับของโรงแรมสังคมริเวอร์วิวนะครับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถแล้วก็ ห้องอาหารนะครับ ก็มีบริการกัน นะครับจอดรถกว้างขวางนะครับ การคมนาคมสะดวกนะครับ บริเวณนี้ครับ ใน บริเวณการ จัดสวนของโรงแรมนะครับก็ถือว่าจัดได้สวยมากครับ น่าจะมาถ่ายรูปนะครับ เรียกว่าบรรยากาศเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับประมาณนี้ครับ เรียกว่าจัดได้สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ ครับหลายๆท่านก็มาพักเป็นประจำครับมาแล้วก็มาอีกนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมก็เชิญได้เลยนะครับนี่ก็คือนำมารีวิวให้ท่านได้ชมคร่าวๆหลายท่านก็คงจะได้เป็น แนวทางในการที่จะพักผ่อนหย่อนใจในช่วงสงกรานต์นี้ขอบคุณมากครับ